เมนูวันนี้คือ ปังนุ่มชุ่มช็อก ตรงตามตัวตรงตามโจทย์คือขนมปังนุ่มชุ่มช็อกหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะหนึ่งกล่องมีสี่ลูกหนึ่ง สอง สาม สี่ปังนุ่มชุ่มช็อกคือขนมปังรส ช็อกโกแลตช็อกโกแลต ไส้ ช็อกโกแลต ราดช็อกโกแลตขนมปังนุ่มๆราดช็อกชุ่มๆและนุ่มช็อกโกแลตหน้าตาเป็นแบบนี้ตรงปรีไปที่ตู้แล้วรีบคว้ามากินซะมันจะเป็น แบบนี้จ้ะว้าวมากนุ่มและชุ่มช็อกสุดๆวาวและนวลเนียนมากค่ะคุณแม่ค่ะวาวและนวลเนียนมากค่ะ ซูมกันชัดๆนะจ๊ะปังนุ่มชุ่มช็อกนะคะขนมปังเนื้อเนียนนุ่มชุ่มฉ่ำด้วยดาร์กช็อกโกแลตเข้มข้นหวานน้อยสอดไส้และราดด้านบนแบบเยิ้ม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 จริงๆเยิ้มฉวัดเฉวียงมากตักเลยจ้ะ นุ่มมาก ชุ่มมาก อืม ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำ ขนมปังช็อกโกแลต สอดไส้ ช็อกโกแลต ราดหน้าช็อกโกแลต ดาร์กช็อกโกแลตคือหอมอุตุมาก ถ้าให้อธิบายง่ายๆ ขนมปังรสช็อกโกแลต สอดไส้ช็อกโกแลตกานาชราดหน้าด้วยช็อกโกแลตหน้านิ่มโอ้ย โดนคืออร่อยเข้มข้นมากนะคะหวานน้อยแต่หอมโกโก้สะพรึงวึงเวิร์ดมาก นุ่มมาก นี่คือออกมาจากตู้เย็น ฉ่ำมากอ่ะ ฉ่ำมากจริงๆ ฉ่ำมาก แล้วไส้เนื้อขนมปังนี่คือแบบ นุ่ม อืม นุ่มมาก ดีมาก